ขอหน่อยดูหน่อยเมืองไหนใครลง ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
สวัสดีครับพี่ยูเซอร์ เอาละครับทุกคน ตอนนี้มาแก้ตัวทุกคนเมื่อวานหลุด
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
สวัสดีครับพี่สังคมสวัสดีครับ
ได้ปืนแล้ว ของอยู่นี่
พี่แอนชุน X บาร์เซโลนาพูดเล่นไม่เก่งอะดิ
นั่นไก่เหรอ กระตุกว่ะ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
กระตุกมาก
Double kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
<coughs> สวัสดีพี่ระดา พี่ระดาไปไหนมา
Triple kill.
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
พี่แอนชุน X บาร์เซโลนาพูดกินมาม่าโคตรเผ็ดเผ็ดเหมือนพริก
ไม่เผ็ดมาม่าไม่เผ็ดนะ
พี่สแตมพูดไฮ
ฮายสวัสดีพี่สแตมเล่นไหม ฝนบ้านใครตกอ่ะ
Quadra kill.
อ๋อบ้านผมเองทุกคน ทุกคนบ้านใคร
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดมาแล้ว
สวัสดีครับพี่แก้ม
พี่สแตมพูดทำการบ้าน
อะไรวะ ไม่ช็อตทุกคน
ตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอ่ะ
ไม่ช็อตไม่ช็อต ไปทุกคน ทำการบ้านอ๋อพี่จะทำการบ้านเหรอ
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดอ้อ
อ๋อ
พี่แอนชุน X บาร์เซโลนาพูดมาม่าเผ็ดเกาหลีอะเผ็ดแต่อยากกิน
อ๋อเผ็ดเกาหลีเหรอไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
พี่สแตมพูดเหมือนลำโพงแตก
แต่ก็หายังพี่สแตมหายัง หายังพี่สแตมหายัง
พี่สแตมพูดหายละ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
แตกหนึ่งติ๊ก หายเลยสวัสดีครับพี่แนนนี่สวัสดีครับ สู้ๆเพื่อนสู้ๆผมตายคนแรกเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอกินเกลือหน่อยนะทุกคนอยากกินเกลือ ทุกคนเคยกินเกลือปะ
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดทำอะไร
เล่นเกมครับพี่แก้มเล่นไหมเล่นเกมไหมพี่แก้ม กินเกลือไหมพี่แก้มกินเกลือไหม ผมกำลังกินเกลืออยู่ด้วยเล่นเกมไปด้วยกินเกลือด้วย
พี่แอนชุนเอ็กซ์บาร์เซโลนาพูดกลับมาเล่นเมื่อวานเล่นด้วยได้เปล่า
ได้เอาเลย
Dominating.
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดไม่กิน
ไม่กิน เค็มมากเลย
พี่แอนชุนเอ็กซ์บาร์เซโลนาพูดเกลืออร่อยไหม
อร่อยแต่เค็มมาก
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดไม่อยากกินเกลือ
ทำไมอร่อยนะ กินแล้วเปรี้ยวปาก อ่ะทวดไม่มียาทวด อ่าทวดไม่มียาทุกคน ทวดไม่มียาไม่มีปากด้วย ปากก็ไม่มียาก็ไม่มี
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เอาวะแบบตี้วะ
โคตรขี้นินทาเลย
ฮะใครนินทาโทษครับบอกผมได้นะ บอกผมได้นะโทษเดี๋ยวผมจัดการให้
หรอ
ใช่ใช่ใช่
อืมไม่มีปืนยาวกระสุนไม่มีอ่ะ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
อุ้ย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 
Unstoppable.
เข้าเกมรอเลยพี่แตงอย่าช้า เข้าเกมรอเลยพี่แตง
พี่สิริวิมลศรีพงศ์พูดสนใจแอดบ้านเขียวมาหน่อยคะ ไอ ดี ทิด้าเจ็ดสิบสาม
ได้เลยครับพี่สิริวิมลพี่สิริวิมลส่งไอ้นี่ไหมผมหน่อยได้ไหม เออขอขอยูดูสักลูกได้ไหมเดี๋ยวผม add ไปเลยพี่ เดี๋ยวผมชวนคนอื่นไป add ไปด้วย นะพี่นะพี่สิริวิมล
พี่แอนชุน เอ็กซ์ บาร์เซโลนาพูดได้เดี๋ยวเข้ารอ
โอเค พี่สิริวิมลส่งส่ง universe ให้ผมหน่อย
โอ้กระตุก
สวัสดีครับพี่มินิ พี่มินิส่ง universe ให้ผมหน่อยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคนละผิดคนละ ผิดคนพี่มินิผิดคนไม่ใช่พี่มินินะส่ง universe อีกคนนึงนะ สิริลักษณ์เหรอพี่สิริกัญญาเหรอ หรือว่าสิริลักษณ์สิริลักษณ์ส่ง universe ให้หน่อยสิริลักษณ์
อะไรลุง เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวเหอะ
สวัสดีครับพี่พีอาร์สวัสดีครับ ไม่มีท้ายปืน
พี่ลิตเติ้ลมินิห้าร้อยห้าสิบห้าพูดลิตเติ้ลมินิห้าร้อยห้าสิบห้าได้ส่ง TikTok Universe คูณห้า
นี่ พี่มินิส่ง TikTok อยู่คูณห้ามาทุกคน ตบมือให้พี่มินิหน่อย แล้วอีกคนหนึ่งส่งยังครับผมอีกคนหนึ่งส่งหรือยัง ไอคนที่ชื่อศิริลักษณ์ส่งหรือยังครับผม
ยังไม่หยุดอีก เดี๋ยวเธอจะโดน
มันอยู่ไหนอะทุกคน ยิงไปหกตัวเองหายไปไหนหมดวะเจอแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย ใครล่วงอ่ะเพื่อนล่วง
จัดเกมนี้เดือดไปไหน
เพื่อนล่วงไปชุบเพื่อนก่อน สวัสดีครับพี่นกสวัสดีครับ ใครมากินมาม่าแถวนี้ซื้อซาซื้อซา ใครวะ พี่วินนี้มีคนอยากกินมาม่าพี่วินนี้ ซื้อซาซื้อซาไม่หยุดเลยเนี่ย
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดเดี๋ยวออกเป๊ป
เอาอีกแล้วดูซื้ออีกแล้ว พี่มินนี่ โอเคครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยวออกแป๊บโอเคพี่แก้มได้เลย
หลายรอบแล้วนะ
เดี๋ยวเจอกันครับพี่แก้ม ไข่ว่ามันกินมาม่า
ไอ้อ้วนเลย
พี่แพรพี่แพรใครกินมาม่าวะพี่แพร
เดี๋ยวเถอะ
โอ้ยเป็นซื้ออีกแล้วเฮ้ยซื้อไม่หยุดเลยเฮ้ย กินมาม่าเพลินเลยมั้ง
อ่า
เอ้าขนาดขนาดนี้แล้วมันยังไม่หยุดอีกทุกคนดูดิ ไม่รู้ใครผมไม่เห็นเลยทุกคนไม่รู้ใครวะ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เอาวะแต่หนึ่งตี้วะ เอาเจอละ
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์นอนมา
ทีมแชมป์นอนมา ไปทุกคนเข้าวงกันดีกว่า ทุกคนกินข้าวกันหรือยัง กินข้าวกันหรือยัง พี่แก้มกินข้าวยังพี่แก้มพี่มินิกินข้าวยัง
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดมาแล้ว
มาแล้วสวัสดีพี่แจ็คครับผม
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดยัง
ยังเหรอทำไมไม่กินอ่ะ เดี๋ยวตัวเดียวทุกคน
พี่ลิตเติ้ลมินิห้าร้อยห้าสิบห้าพูดลิตเติ้ลมินิห้าร้อยห้าสิบห้าได้ส่งลูกแมวลีออนคูณสอง
ลูกแมวลีออนเป็นไงอะพี่ ไม่เคยได้ยินอ่ะ
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดไม่หิว
ไม่หิวเหรอ ทำไมถึงไม่หิว ปืนเบอร์สี่โดนเรียบร้อยเบอร์สี่ล่วงไปละ ปืนสี่ล่วงเป็นร่วงม่วงไปแล้ว ลุยเมาส์หลอน ลูกไลออนเหรอลูกสิงโตเหรอ ลูกแมวลีออน ลูกสิงโตเหรอ ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ ไม่เห็นตัวมันเลยทุกคน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไหนวะ ไม่เห็นนะผมไม่เห็น ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เห็นละ มาทางนี้ละ
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดไปกินที่หน้าศาลจ้า
อุ้ยแหลกอะไรอ่ะ สู้ๆทุกคนสู้ๆ ไปกินที่หน้าศาลจ้ากินที่หน้าศาลจ้า
อืม
มันตายอย่างทวด เฮ้ยทวดใจเย็นๆทวด ไอ้นี่นะมันอยู่ไหนทวด
ตรงมา
ตรงไหน ไม่เห็นตัวมันเลยเนี่ย ระวังพี่ไปสี่ระวังนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หาไม่เจอ
นี่ไงเขายังเจอเขาลงมาเขาก็เจอแล้วเนี่ย
ไหนวะ
มันเอาเขาแน่เลย
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
เนี่ย
มันเจ็บมากทวดมันเจ็บมาก มันเจ็บมากเจ็บแสนสาหัสบอกเลยว่ามันสาหัสมาก
เขาก็เจ็บ สแตนบาย เจ็บมาก
ขอปืนก่อนไม่มีปืนเนี่ย ไม่ได้ปืนละเดี๋ยวเดี๋ยว มันวิ่งไปข้างล่างละ
เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว
มันเจ็บมากพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ชาร์จเลยพี่เจ็บมากมันเข้ามาในบ้านนะพี่ พี่แพรมันเข้าไปในบ้านนะพี่แพรระวังนะ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
สี่ร่วงว่ะ อุ้ย พี่แพรร่วง ผมกำลังไปพี่แพรผมกำลังไปมันอยู่ตรงไหนพี่ เฮ้ย ทำไมผมไม่เห็นตัวมันอะ โทษเอามันดิ เอามันโทษเอามัน
พี่แก้มบสวจ้าทุกคนพูดอะไรนะ
ไม่